ชมดู ท่านผู้ชมดูนะ ยกขึ้นมาได้แบบนี้เลย ดูดแน่นมากท่านผู้ชมท่านผู้ชมทายซิว่าไอเนี้ยมันคืออะไร เวลาจะปลดออกให้กดปุ่มมันถึงจะออกถ้าไม่กดปุ่ม ดึงยังไงก็ไม่ออกท่านผู้ชมดูดิยกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะ เจ๋งไหม มาเดี๋ยวเฉลยให้ดูครับมันคือเจ้าตัวนี้ พอจะนึกออกไหมครับว่ามันคืออะไรท่านผู้ชมดู หมุนปรับแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับมันเป็นขาตั้งนะครับที่เราจะไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ท่านผู้ชม มันจะเป็นตัวจุ๊บนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปติดในรถยนต์นะครับแต่ว่าพื้นผิวที่เราจะติดเนี่ยต้องเรียบนะครับถ้าไม่เรียบเนี่ยท่านผู้ชม มันจะมีเสียงดังนี้ตลอดเลยนะครับจุดเด่นของมันคือมันจะต่างกับจุ๊บ ที่มีขายบนท้องตลาดทั่วไปครับเพราะว่าตัวนี้มันมีมอเตอร์แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับหน้าที่ของเขาคือจะทำให้เกิดสูญญากาศทุกๆครั้งนะครับก็คือมันจะเป็นจุ๊บแบบนี้นี่คือเหตุผลที่มันสามารถดูดได้แน่นมากแบบนี้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นจุ๊บที่เราต้องเอาน้ำไปลูบๆใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็ไปจุ๊บใช่ไหมแต่ทีนี้พอนานๆไปเนี่ยมันจะหลุดออกถ้าอากาศมันแห้งหรือมันชื้นมากเกินไปเนี่ยมันจะหลุดออกใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ย มันจะไม่หลุดเพราะว่ามันจะมีมอเตอร์กับแบตเตอรี่ทำหน้าที่ดูดให้มันเป็นสูญญากาศทุกครั้งครับดังนั้นถ้าพื้นผิวไม่เรียบ มันก็จะทำงาน อย่างที่คุณหนึ่งเอาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหนึ่งปลดออกให้ดูเนี่ยมันจะดังๆเนี่ยตลอดเนี่ยอย่างเงี้ยหมายถึงว่าพื้นผิวไม่เรียบนะครับดังนั้นมันจะทำงานตลอดดังนั้นถ้าพื้นผิวท่านใดเรียบนะไม่ต้องห่วงเลยปุ๊บ ไม่เปลืองแบตไม่เปลืองไฟชาร์จครั้งเดียวนะครับมันจะมีจุดชาร์จนะครับเราชาร์จแบตให้เต็มนะครับครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆเลยนะครับถ้ามันเงียบปุ๊บ คือมอเตอร์มันไม่ทำงานแล้วแสดงว่ามันเป็นสุญญากาศแต่ถ้าเกิดว่ามีอากาศเข้าไปมันเตรียมที่จะหลุดออกเนี่ยมันก็จึ๊ดๆปั่นให้มันเป็นสุญญากาศแบบนี้ใครมองหาขาตั้งโทรศัพท์มือถือติดในรถยนต์นะครับแนะนำว่าติดบนพื้นผิวเรียบนะครับยิ่งติดกับกระจกเนี่ยแน่นมากเลยท่านผู้ชมสุดๆเลย กดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างนะครับใครมองไม่เห็นตะกร้าก็กดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้นะครับ